นี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยเป็นแต่สอนให้ครับผมสำหรับข้าวเหนียวนาปังของเราครับ ซี พี ตองแปดครับตอนนี้มีอายุได้สองเดือนครับผมเฮียอุดสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับ
ครับผมสำหรับภารกิจวันนี้ของเรานะครับนอกจากมาทำการฉีดพ่นซิโก้เคสตองโกนะครับในแปลงของไก่ทองคำแปดสิบแล้วครับแปลงข้างๆกันก็จะ ปฏิบัติการด้วยกันใช่หรือไม่ครับเฮียครับผม
อ่ะ ใช่ครับวันนี้ก็มาสองแปลงและก็สองสายพันธุ์เลยนะครับครับก็คือแปลงแรกไปก็คือไก่ทองคำแปดศูนย์
ครับ
แล้วเพื่อนอยู่ใกล้ๆกันนะวันวันคนละวันนะแค่นั้นต่างกันแค่วันเดียว
ครับผม
นะเป็นข้าวเหนียวนาปรัง
ครับผม
นะข้าวเหนียวนาปรัง ซี พี แปดแปดแปด หรือว่า ซี พี ตองแปด อ่าซึ่งระยะตอนนี้ก็อยู่ประมาณหกสิบวันหกสิบเอ็ดวัน
อืม อืมครับผม
นะครับในระยะนี้นี่ข้าวยังยังไม่ตั้งท้องดีแต่ว่าเป็นระยะที่ต้องหว่านข้าวเอาหว่านปุ๋ยรับท้องแล้ว
อ่าเห็นบอกว่าหว่านปุ๋ยตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วครับเฮีย
อ่าครับนี่เป็นระยะที่ต้องหว่านแล้วนะครับอยู่ประมาณสักหกสิบกว่าวันนี่เริ่มหว่านปุ๋ยรับท้องแล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะว่าในอีกประมาณสักพออายุประมาณสักเจ็ดสิบวันเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ระยะเหล็กใน
ครับผม
นะเข้าสู่ระยะตั้งท้องเพราะฉะนั้นหว่านปุ๋ยเพราะฉะนั้นวันนี้นะด้วยซิโก้เคสตรองโปรเนี่ยฉีดได้ตั้งแต่ระยะเหล็กใน นะครับจนถึงระยะข้าวโพเพหรือข้าวยิงแขวเนี่ยวันนี้เราจะฉีดพร้อมๆกันเลย
ครับผม
นะครับด้วยฉีดทั้งไก่ทองคำแปดศูนย์แล้วก็ ซี พี ตองแปดหรือว่า ซี พี แปดแปดแปด
ครับผมเอาเอาก่อนที่จะไปดูตัวยานะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะทบทวนนะครับเฮีย
นะครับ ครับ ครับผม
เรามาดูนะครับลักษณะของต้นครับ ซี พี ตองแปดนะครับข้าวเหนียวนาปังอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเรา
ครับ
ที่กำลังมาแรงที่สุดครับผมเฮียสำหรับช่วงนี้เนี่ยลักษณะของต้นเป็นยังไงบ้างครับเฮีย
ก็ต้นถือว่าสมบูรณ์ครับต้นสมบูรณ์ครับก็ดูการแตกกอนะครับนะบางคนบอกเอ๊ะข้าวนาปรังไม่แตกกอนะครับดู
ครับ
ซี พี ตองแปดนะครับแตกกออย่างกับข้าวนาปีเลย
อืมครับผม
นะครับถ้ายิ่งปลูกห่างนี่ไม่ต้องห่วงเลยเมื่อตอนรุ่นปีที่แล้วของอาจารย์ขวัญชัยนะที่ใช้วิธีการนาดำนะฮะ
ครับผม
แตกกอเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องห่วงว่าข้าวนาปรังจะไม่แตกกอนะโดยเฉพาะซี
ครับ อืม
พี ตองแปดเนี่ยแตกกอดีนะครับแล้วก็ดูลักษณะใบนะใบใบตั้งนะใบตั้งนะสังเกตดูใบตั้งจะอันนี้เกิดจากการใส่ปุ๋ยนะฮะใส่ปุ๋ยแล้วก็ทำให้ใบตั้ง
ครับ อืม สม่ำเสมอกันดีมากเลยเฮีย
อ่าสม่ำเสมอเลยนะครับ
ปุ๋ยตราดาวอากาศครับเฮียครับผมเนี่ย
อ่าครับผมนี่ก็ความสม่ำเสมอของแปลงจะไม่กระด่างกระดำ
ครับผม
นะไม่ใช่ดำเป็นจุดด่างเป็นจุดนะครับ
ครับผม
นะนี่ก็คือเกี่ยวกับคุณภาพของปุ๋ยแล้วก็ดำยันปลายยอดเลยนะครับนะใบเขียวเข้มยันปลายยอดเลย
ครับ ครับ
ครับนี่คุณภาพของปุ๋ยแล้วก็อันนี้เป็นลักษณะประจำพันธุ์ของการแตกกอ
ครับผม
ครับระยะนี้ก็เข้ากำลังเริ่มระยะเริ่มที่จะตั้งท้อง
ครับ
นะระยะเริ่มตั้งท้องก็คือหว่านปุ๋ยรับท้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอีกปกติก็ประมาณสักสี่ห้าวันเราก็จะฉีดฮอร์โมนซิโก้เคแต่เพื่อนวันนี้มาฉีดไก่ทองคำแปดศูนย์ก็เลยถือโอกาสฉีดพร้อมกันเลย
อืม ครับผม
นะครับแล้วเราก็จะติดตามแปลงนี้อีกในต่อต่อไปเอามาเปิดเอามาทำคลิปให้ดูนะฮะครับ
ครับผมเอาทีนี้เราไปทบทวนนะครับเรื่องของตัวยาที่จะทำการฉีดพ่นในวันนี้ครับเฮียครับผม
อ่าครับผมได้เลยครับ
เอาเอาไปกันเลยครับผม
ครับ
ครับผม เอาครับเฮียครับผมตัวยาครับผมที่เราจะทำการฉีดพ่น ซี พี ตองแปดวันนี้ครับผม
ครับยาที่จะฉีดพ่นใน ซี พี ตองแปดในระยะเข้ารับท้องนะก็คือซิโก้เคสตรองโกร
ครับผม
ครับตัวนี้ก็คือพอหลังจากหว่านปุ๋ยหมักแล้วประมาณ สี่ห้า วันเสร็จเราก็ฉีดได้เลย
ครับผม
นะครับเป็นช่วยในการของการกระตุ้นการสะสมแป้งสะสมทำให้ท้องนี้อุดมสมบูรณ์แล้วเวลาออกรวงมาออกรวงได้สุด
ครับผม
นะครับแต่ในซิโก้เคสตรองโกรเนี่ยเรามีตัวแก้หนาวกันหนาวไปด้วยอยู่แล้วครบอยู่คือครบเครื่องเลย
ครับผม
นะครับในซิโก้เคสตรองโกร
ครับ
นะครับเดี๋ยวยาก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
ครับผม
ครับตัวแรกเลยก็คือเป็นตัวซิโก้เค
ซิโก้เคนี้คือเพื่ออะไรครับผมเฮีย
อ่าตัวนี้ช่วยทำให้ข้าวเนี่ยออกรวงได้สุดออกรวงยาว
อืม อืม
นะออกสุดรวงเลยนะครับตัวนี้ซิโก้เคนะครับผมครับส่วนตัวนี้สตรองโกรสูตรเป็นปุ๋ยน้ำนะครับสูตรสี่ยี่สี่ยี่หก
ครับผมครับผม ครับผม
ก็คือช่วยในการออกดอกนะสะสมแป้งและน้ำตาลโดยเฉพาะเลย
ครับโด
แล้วทำให้ออกไอออกรวงได้สุดตามไอช่วยเหมือนเสริมกันนะระหว่างซิโก้เคนะครับ
โอ้ครับ
อ่าตัวนี้คือปุ๋ยน้ำตัวสตรองโกร
โดยเฉพาะตัวกลางกับตัวหลังนะครับเฮียเนาะ
อ่าครับนะเริ่มสะสมของดอกแล้วก็สะสมแป้ง
อ้าวครับผม อ้าวครับผม
ครับผมแล้วก็ตัวสตรองซิงค์
ครับ
นะครับเป็นสินค้านวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดคือนาโนเทคโนโลยี
ครับ
นะที่เอามาใช้ในเรื่องของธาตุอาหารซิงค์นะครับ
ครับผม
ครับตัวนี้จะทำให้อ่าข้าวนี่เอาไปใช้ได้หมดเกลี้ยงแล้วก็
ครับ
ใบนี่จะดำนะใบจะดำเพราะนั้นแก้หนาวได้ดีฮะตัวนี้ก็คือสตรองซิงค์
ครับผม สตองซิงครับผม
ครับผมแล้วก็ตัว นี้นะครับเพื่อนเราใช้กับนักบินผสมไปแล้วนะครับก็เป็นตัวอูเมสตีม
อูเมสตรีมครับ
ครับเรื่องเราจะแถมมากับซิโก้สตรองโกรเอซิโก้เคสตรองโกรนะช่วยกระตุ้นการสร้าง growth hormone เรียกว่าฮอร์โมนตั้งต้นทุกชนิด
ครับผม
นะครับทำให้ข้าวในกินธาตุอาหารเหล่านี้ได้เก่งขึ้นได้เร็วขึ้น
ครับผม
ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายอาวอนกาดพระเอกตลอดกาลนะนะตัวนี้แก้น้ำกระด้างปรับสภาพน้ำทำให้น้ำเหมาะต่อการฉีดพ่นยา
ครับ
แล้วก็เป็นตัวแพร่กระจายใบในตัวเลยนะครับตัวนี้ก็คืออาวอนกาด
ครับรวมทั้งตัวยาห้าตัวนะครับมีชื่อโดยรวมว่า
ซิโก้เคสตรองโกร
ซิโก้เคสตองโกครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆครับตอนนี้นะครับสำหรับทีมงานเรานะครับก็ทำการผสมยาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะทำการบินแล้วครับเฮียครับผม
ครับ ครับผมก็วันนี้นะครับก็ใช้อุปกรณ์งานฉีดพ่นเนี่ย จาก ที ซี อาร์ Drone นะครับนักบินเสกับนักบินกดนะวันนี้ก็มาช่วยกันบินเราใช้โดรนตลอดเลย
ครับ
นะสังเกตเราออกคลิปมาเนี่ยเราใช้แต่โดรนอย่างเดียวเป็นหลักเลย
ครับผม
นะครับของยี่ห้อ เน็ก Drone โดรนที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย เน็ก Drone Easy สาม บินง่ายๆนะครับ
เอ่อตัวนี้ใช่ไหมครับเฮียครับผม
ตัวนี้เลยครับเป็นเป็นรุ่นสี่แขนนะครับแล้วก็ถังน้ำยาสิบเจ็ดลิตร
อืมครับ
นะครับอันนี้สี่แขนแปดใบพัดแล้วก็หัวฉีดแบบกลางปีกนะระบบไล่อากาศจากการ modify เองของนักบินเสนะครับ
ครับผม
เป็นรุ่นไล่อากาศอัตโนมัติเราไม่ต้องใช้ตัว วาล์วปิดเปิดนะครับมันจะไล่อากาศออกเองอัตโนมัติเลย
ครับผมนี่
นะครับนี่คือการ modify ของ ที ซี อาร์ Drone จากนักบินเสนะครับ
ครับผม
อ่าครับก็เดี๋ยวนักบินก็เริ่มปฏิบัติการเลยนะครับ
ครับ เอานี่ครับพี่น้องครับปฏิบัติการ ซี พี ตองแปดของเราครับผมนี่ เริ่มปฏิบัติการแล้วครับในการฉีดพ่นนะครับนี่เนาะบุ้ยเป็นแต่สอนให้ครับผมพี่น้องครับเนี่ย สำหรับ ซี พี ตองแปดครับ ช่วงอายุ สอง เดือนครับพี่น้องครับหกสิบวันเนาะเอาครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับซิโก้เคสตองโกครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในการประสานงานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับสำหรับช่วงเอาหมากเอาผลแบบนี้ครับผมพี่น้องครับนี่ อุ้ยบังเนี่ยครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับทีมงานขอลาพาจากพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจวดครับพี่น้องครับจวดครับ